สามตัวนี้ก็ไม่แต่กินอย่างเดียวไม่ดูแลเราเลยยืเสือมากระโดดคาบคอทำยังไงดีวะนี่ยกินอย่างเดียวเลยต้องขอยให้ฉันคนเดียวดูแลความปลอดภัยให้เนี่ยเฮดูข้างหน้าข้างหลังบ้างก็ได้นะไม่ใช่กินอย่างเดียวไม่ดูอะไรเลยเบิดไปตือให้ฉันหน่อยฉันไม่อยากอยู่ที่นี่แล้วเออฉันก็ไม่ไหวแล้วอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วอาหารก็มีน้อยต้องมาแย่งกันกินเนี่ยเอะตูไว้น้อยใครอยู่ข้างนอกหม็นมากเลยตัวไหนไม่อาบน้ำก็ไม่รู้เนี่ยในเนี่ยไม่ได้อาบกันทุกคนน่แะจะอาบที่ไหนก็เอบกันอยู่เนี่ยอยู่ ม่มากเลยเม่มากเลยเปิดประตูให้หน่อยมีใครอยู่ข้างนอกเปิดประตูให้หน่อยได้ไหมเฮ้ช่วยด้วยปกติเราต้องไปหากินอาหารเม็ดไม่ใช่หรอเจ๊อืมมันก็ใช่อยู่มันหาอาหารเม็ดไม่ได้เราก็ต้องมากิน้าแทนนี่แหละไอเราเป็นไก่หลืวว่าเป็นฝ่ายว่เจ๊ไม่กินยาเนี่ยผิดประเภทแล้วมั้งเนี่ยนี่เป็นอาหารที่เราหามาเนี่ยเนี่ยกินสักหน่อยไปหาที่อื่นไม่มีอาหารเลยวันนี้อาหารข้างนอกไม่มีแล้วต้องกลับมากินอาหารเดิมเนี่เอเสียงมากเลยหาอาหารไม่ได้สงสัยฝีมือเราตก ตัวไอ้ตัวนี่สีนั้นมันจานอาหารขึ้นไปเขียบนจานอาหารแล้วคนอื่นจะกินได้ยังไงวะนี่ยใช่เพื่อนเขาเขียอยู่ดินข้างล่างไม่มีมมรยาทเลยดูสิชอบสบายเกินไปเขียบนนตัวอาหารเฮ้ hey, พวกลงมาได้แล้วเอาลงมาได้แล้วไปเหยียบบนตัวอาหารทำไมมาเขียข้างล่างนี่ไม่ได้ไปเขียบบนนั้นฉันว่าถ้าเราเดินกินแบบนี้ห้าวันก็คงไม่อิ่มแถวนี้อาหารยิ่งไม่มีฉันว่าเราต้องเปลี่ยนที่ไปที่อื่นแหละลองเปลี่ยนที่หากินใหม่ลองดูแถวนี้ไม่มีแล้วอาหาร แอบฟังไก่สองตัวนั่นคุยกันซิมันคุยอะไรกันวะเขี่ยไปคุยไปเรื่องชาวบ้านในฉันชอบแอบฟังมากสงสัยฉันแพ่เครื่องสมบางแน่เลยดูหน้าฉันที่จากหน้าชิวชูไอ้ชิวชวย,วยเดี๋ยวนี้ดูชิเป็นโหดเป็นเหตุขึ้นเต็มเลยมีติ่งอะไรก็ไม่รู้ย้อยลงมาบนปากอีกฉันต้องไปทำสัญญกรรมหน้าใหม่แล้วมั้งเนี่ยไม่พอใจในความสวยตัวเองเลยจากหน้าสวยสวยหน้าเปลี่ยนไปและแพ้เครื่องสบ้างชัวหลับไม่ได้ความสวยหายไป ฉันคือวีรบุรุษไก่นี่ฉันเป็นเทพเจ้าไก่ดูการโชว์ตัวของฉันฉันยิ่งใหญ่แล้วก็ฉันน่าเกรงขามไม่มีใครเอาฉันไปต้มได้นี่ดูสิดูการสะบัดปีความเหม็นของฉันนี่ไม่มีใครกล้าเยากยักกับฉันฉันคือเทพเจ้าไก่รู้ไว้สะด้วยฉันไม่กลัวการโดนต้มวันที่ผ่านมาฉันเตะงูกระเด็นเลยช่วยลูกไก่ไว้ฉันคือวีรบุรุษไก่ร้ไวจะนุ่งไวโอ้อดั้นสสัยมันหลอน ดูหนังเยอะไปหรือเปล่าวะไก่ตัวนั้นว่าแต่ฉันจะไปทางไหนดีวันนี้เริ่มหิวแล้วหาอาหารไม่ได้เลยกินกันเลยเจกินกันเลยฉันชวนเพื่อนเจมาเพื่อนเจก็ไม่มาอย่าไปสนใจมันเลยพวกนั้นน่ะมันเลียกกินจะตายไม่เหมือนเจในทุกอย่างโดยเฉพาะของฟรีกินอะไรก็ได้ที่เจไม่ต้องเสียตังส์สิได้หมดเอ๊นี่พวกดูหลังให้ฉันหน่อยสิทำไมฉันคันหลังวะเอหลับไม่ยังวะเนี่ยเอพวกหลับไั้แต่ตอนไหนวะยังไม่หลับพวกแค่พักสายตาชั่วคราว เจ๊เราจะนอนอีกนานไหมนอนไปก่อนสักพักเจ๊เหนื่อยเดี๋ยวค่อยไปหากินต่อแถวอนนี้มันหายากมากเลยนะเจ๊ใช่แต่ก่อนนี่ม anyway> ีคนเอาข้าวมาทิ้งไว้ตรงนี้กินได้สบายอิ่มแปะเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีเลยรอดๆอย่างๆเป็นไงพวกฉันพามาชมวิวสวยไหมไอ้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 มาจีบปากเจะจหรอกลอกันทำไมกับนที่สูงเล้วก็ตกตายทั้งหมดเนี่ยหรอเออฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันบินมาดีๆมาจีบกี่ปะฉันกวนไม่รู้เรื่องเนี่ยนี่เจ๊เล่นแากเลย จับดีๆน,นะพวกอย่าดิ้นบ่อยนะเดี๋ยวสายสั่นนี่ตกลงไปนี่ไม่ได้ตั้งหลักในการบินนี่ตกได้ไงยๆไอ้ที่มางคนนี่เราเกลียม,มากเลยนอกจากแถวนี้มันมีอะไรให้กินบ้างว่าแถวเนี้ไม่มีอาหารให้กินเลยผู้คนแถวนี้ก็ไม่ทิ้งอาหารไวเ้เลยเราพี่ก่อนนะน้องๆเดี๋ยวพี่เดินไปดูแถวนี้ก่อนเผื่อมีอะไรให้กินใครมาทําอาหารตะเวนตรงนี้มาเนี่ยกินได้ไหมขอชิมดูสิไอ้กินกินไม่ได้ทำทำไงว้าะกินเลยดีกว่า ยังไงก็ของฟรีไม่ได้ซื้อไม่ได้เสียตังสักบาสทิกินเลยแต่ไม่ว่าขอให้ข้าหยิมทองตามนี้ไม่มีอะไรบ้มาใหม่แม่คะาแม่ต้าแม่อยู่ที่ไหนแม่แม่อยู่ไหนอาหารฉันบอกไว้ให้ตั้งบนโต๊ะอาหารดันเอามาเทไว้ตรงนี้ดูสิมันกินยากไม่เนี่ยคนรับใช้ไม่ได้เรื่องเลยฉันต้องไปสั่งสอนสักหน่อยสิแหละการลอยน้ำต้องลอยดีๆพวกต้องรู้จักกฎจราจรเข้าใจไหม มีใบขับขี่ในการลอยหรือเปล่าว่าต้องรู้จักรลอยว่าแต่เราจะลอยไปที่ไหนวะเนี่ยชีวิตเลื่อนลอยเนี่ยลอยไม่มีเป้าหมายเนี่ยลอยไปลอยมาเดี๋ยวก็ชนกันต้องดูแลก,กันนะพวกอย่าแตกฝูงเดี๋ยวไปโดนเบ็ดเขาช่วงนี้เป็นวันหยุดด้วยคนตกเบ็ดขบวบนเยอะๆอย่าไปเผลอกินมัว่วเดวโดนเบ็ดนะนี่มันอาหารอะไรวะเนี่ยอยู่ในถุงเนี่ยใครเอามาทิ้งไว้แล้วกินเหลือวะไม่มีเงินซื้อฉันขอกินหน่อยเลยดีกว่าสุขภัณไม่กลัวฉันกลัวอด ตอนนี้จนมากเลยไม่มีเงินซื้ออาหารขอกินหน่อยละกันนะไม่มีใครเห็นใช่ไหมฉันไม่ได้โสโครกนะแค่ฉันจนไม่มีเงินซื้อขาใจตามนี้